สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ที่แปลงเพาะต้นกล้า ชัยโยนะครับ กลุ่มบริษัทชัยโยทริปเปิลเอนะครับ ก็วันนี้ก็ กิจกรรมเหมือนเดิมในช่วงนี้นะครับ ก็ ขึ้นกล้ารับกล้าส่ง เกษตรกรนะครับ คุณลูกค้า ทั่วประเทศนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดต่อเราเข้ามานะครับ แล้วก็ไปส่งลูกค้านะครับ ช่วง ช่วง เมื่อกี้นะครับ ก็ไปส่งบุรีรัมย์ นะครับ บุรีรัมย์สระแก้ว ปราปราจีนบุรี ฉะเชิงเทราชลบุรี ปทุมธานี โคราช ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ อุดรธานี ขอนแก่นนะครับ แล้วก็ ร้อยเอ็ด สกลนครนะครับ ก็ กล้าอาจจะ เพียงพอต่อความต้องการลูกค้าบ้าง บางครั้งกล้าก็ไม่เพียงพอนะครับ แต่จริงๆ กล้าของเราก็มี มีเพียงพอให้ลูกค้า แต่นะครับ แต่ละรอบในการ ก็คือการเพาะอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ในแต่ละแปลงเพาะ อาจจะ ในในแต่ละล็อต อาจจะ มีไม่เพียงพอในช่วง ที่เกษตรกร ต้องการต้นกล้าเยอะๆนะครับ นี่ครับ สำหรับท่านที่ ครับสนใจต้นกล้านะครับ ช่วงวันที่ แจ้งข่าวนะครับ ช่วงวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ พฤษภา สองห้าหกห้านะครับ โซนภาคอีสานนะครับ ก็จะมีกล้าที่ พร้อมจำหน่ายนะครับ เนี่ยครับลักษณะกล้าเกรด เอ นะครับ ก็จะ มีให้เห็น นะครับ บ้างเล็กน้อยนะครับ ที่เป็นแบบ ต้นอาจจะเป็นแบบแบบนี้ฮะนี่แบบนี้ครับ เป็นเอ่องอนิดนึงนะครับแต่ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ เวลาที่เราปลูก ลงลงแปลงเราก็จะตัวตัวนี้ก็จะมิดนะครับเนี่ยตรงข้อตรงนี้มิดนะครับ ซึ่งไม่ใช่ปัญหานะครับ อ่าพอเขาเขาตั้งตัวได้เขาก็จะ ต้นเป็นต้นตรงนะครับสำหรับเกรด A นะครับ ประมาณนี้นะครับ ต้นกล้าชัยโยนะครับคือยอดแดง ครบอายุนะครับ ไม่ขาดสี่สิบห้าวันก็จะก็จะเป็น กล้าลักษณะประมาณนี้ยอดสีแดงนะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ ท่านที่โทรมาครับวันหนึ่งก็ ลูกค้าโทรมาตั้งแต่หกโมงเช้าเลยครับ ก็รับสายรับทุกสายนะครับ รับทุกเสียงทุกสาย จนถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็ให้คำปรึกษา เกี่ยวกับ การการเพาะปลูกนะครับ การเพาะปลูกลงแปลงแล้วก็เรื่องต้นกล้าเนี่ยแหละฮะ นี่ครับเดี๋ยวผมพาชมกล้าเกรด B นะครับจะลักษณะประมาณยังไง ครับกล้าเกรด B มันก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่าอันนี้คือ เห็นล่อมๆแลมๆนี่ก็คือ พนักงาน ทางบริษัทได้คัดเกรด A ไปแล้วนะครับก็จะเหลือเกรด B จะค่อนข้างจะเล็กนะครับเนี่ยขนาดสักประมาณยี่สิบ ห้าเซนนะครับ ประมาณยี่สิบห้าเซนติเมตร ก็ถือสำหรับ <coughs> ท่านที่ มีงบน้อยนะครับแต่ก็อยากจะปลูก หรือท่านที่ ไม่ไม่เน้นเกรด A ก็ จะปลูกเพื่อลดหย่อนภาษี ก็กล้าเกรด B เราก็มีให้นะครับ ก็มีให้ แต่ถ้าเกษตรกรที่ซีเรียสนะครับเรื่อง ต้องการต้นกล้าที่สวย สวยเกือบทุกต้นอย่างเงี้ยฮะ ก็จะเอากล้าเกรด A ไปจะมั่นใจหน่อยเนี่ยฮะเกรด B ก็จะประมาณนี้นะครับ เกรด B ก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ซื้อไป เกรด B ไปก็จะเป็น ลูกค้าจะเป็นอ่า เกี่ยวกับหมู่บ้านนะครับปลูกปลูกป่าเน้นปลูกป่า ก็จะไม่เน้นผลผลอ่าไม่เน้นอ่า ต้นกล้าที่ ที่สวยเท่าไหร่ ขอจะได้ปลูกเนี่ยคือเกรด B นะครับเนี่ยมีนะครับ มี มีให้อยู่ครับหลังจากคัดเกรด A ไปแล้วตรงฝั่งนู้นยังไม่ได้คัดนะครับ ตรงไหนที่คัดแล้วก็คือจะหลอมๆแหลมๆแบบนี้เหลือเกรด B ให้เห็นนะฮะ มั่นใจได้เลยครับ อ่าสำหรับท่านที่ โทรเข้ามานะครับได้กล้าแน่นอนนะครับ ท่านที่ต้องการกล้าแน่นอนก็คือ จองไว้กับผมสามารถจองไว้กับผมได้ แล้วผมถ้าเป็นจำนวนนะครับ ถ้ามีจำนวนที่ผมสามารถวิ่งส่งให้ลูกค้าได้ ผมจะวิ่งส่งด้วยตัวเองเลยอย่างที่หลายๆท่าน ได้สัมผัสนะครับ นะครับไปส่งเมื่อวานก็ไปเพชรบูรณ์นะครับ พอส่งกล้าเสร็จ ก็ให้คำแนะนำ เกษตรกรด้วยนะครับในการ ลงแปลงก็ไม่มีปัญหานะครับ ถึงจะโทรมาก็ ผมก็ให้คำแนะนำหมดนะฮะ เท่าที่ผม รวบรวมข้อมูลมานะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ พามาชม อยู่ในแปลง เลยนะครับ วิ่งสามารถวิ่งส่งได้นะครับ ลูกค้า เกษตรกรทางภาคภาคเหนือนะครับลำปาง <coughs> โซนลำปาง ก็มีโทรมาบ้างนะครับ ถ้าจำนวนไม่มากผมก็จะส่งไปรษณีย์ให้นะครับ นี่ครับ ส่งเป็นแบบรูปแบบเคอรี่นะครับขั้นต่ำสองร้อยกล้านะครับ ถ้ามากถ้าเป็นหลักพันเราก็จะส่ง เป็นไปรษณีย์นะครับดูความเหมาะสมนะครับ หรือท่านที่อยู่ โซนใกล้เคียงผมหรือผมวิ่งผ่านเนี่ย เช็คกับผมได้นะครับเช็คกับผมได้ทั้งเดือนในเดือนเดือนนี้เดือนเดือนหน้าเดือนที่เราเกษตรกรเร่งปลูก สอบถามผมได้เลยว่าผมวิ่งโซนไหนบ้าง นะฮะก็จะ มีพนักงานนะครับเนี่ยหัวหน้าต้อม คอยส่ง นะครับคอยบริการส่งถึงที่นะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ เก็บเงินปลายทางแต่ก็ ส่วนหนึ่งนะครับถ้ามั่นใจ ครับต้นกล้าผมก็คือผมอยากให้ลูกค้า โอนเงินมัดจำต้นกล้าละหนึ่งบาทนะครับ ต้นกล้าละหนึ่งบาท กับผมนะครับ ก็ถือว่า ไม่ลำบากคุณลูกค้ามากนะครับ <laughs> ต้นกล้าหนึ่งบาทแล้วก็ที่เหลือนะครับก็จะไปเก็บเงินปลายทางนะครับ เพราะทำไมถึงถึงต้องให้โอน เพราะว่ากล้าเนี่ย ถ้ามี ออเดอร์นะครับมั่นใจว่าลูกค้าจะเอาจริงๆ ผมก็จะได้สั่ง แปลงเพาะนะครับ เพาะกล้า นะครับออกจากถาดพอเพาะพอการเคาะกล้าออกจากถาดปุ๊บ ผมนำส่งถ้าคุณลูกค้าไม่รับเนี่ย หรือเคาะไว้แล้ว บอกว่าจะมารับที่ในที่หน้าแปลง แล้ว ลูกค้าไม่มาไม่มาเอา ถ้า เกษตรกรท่านอื่นยังไม่รับไปในวันนั้นนะครับ ก็จะเป็นกล้า กล้าที่โดนเคาะจากถาดแล้วนะครับคือทำความเข้าใจ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะมีคลิปหลายๆคลิปนะครับก็ คลิปส่งกล้าบ้างที่เป็นข้อมูลเป็นความรู้เป็นขั้นตอนต่างๆหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่า มันมีเอ๊ะมีขั้นตอนยังไงนะครับ สายพันธุ์ K เจ็ด เนี่ย กับชื่ออย่างเป็นทางการของ บริษัท ชัยโยทริปเปิ้ลเอเนี่ยก็จะเป็น เอส เอส หนึ่งสี่ นะครับสำหรับ K เจ็ด นะครับ สนใจนะครับ มั่นใจ สนใจในต้นกล้า ชัยโย โทรมาปรึกษาผมได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สอง สี่ หนึ่ง หก สอง สาม เก้า เจ็ด นะครับ อ่า